สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้นะคะมีข่าวใน Facebook กันเยอะเลยนะคะว่าเป็นโรคกันเยอะนะคะโรคฮอตฮิตตอนนี้คืออะไรคะก็คือโรคมะเร็งค่ะนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะเราก็มีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นการผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะทุนการศึกษาลูกนะคะเราก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้อยู่แล้วนะคะทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นโรคร้ายแรงมะเร็งหรือว่าชิ้นเนื้อร้ายเนี่ยค่ะนะคะก็จะเพิ่มภาระให้เราทีเนี้ยถ้าเกิดเราเกิดเป็นชิ้นเนื้อร้ายมะเร็งนะคะเราเอาชิ้นเนื้อร้ายเนี่ยออกไปให้คุณครูที่โรงเรียนลูกบอกว่าช่วยลดค่าเทอมลูกหน่อยได้ไหมเนื่องจากขาดรายได้นะคะคุณครูที่โรงเรียนลดให้ไหมคะก็ไม่ใช่ไหมคะหรือแม้แต่เราเอาชิ้นเนื้อร้ายเนี่ยให้กับธนาคารที่เราผ่อนบ้านอยู่ค่ะว่าเราเป็นโรคร้ายแรงนะช่วยลดค่าผ่อนบ้านให้เราได้ไหมก็ไม่ค่ะก็ยังมีค่าใช้จ่ายต่อเนื่องอยู่นะคะไม่ว่าจะผ่อนรถนะคะผ่อนบ้านนะคะก็ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่เราไม่สามารถเอาชิ้นเนื้อร้ายตัวนี้ไปขอทำส่วนลดได้ นะคะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นค่ะธนาคารค่ะสมมติเรามีเงินอยู่ในธนาคาร 50,000 บาทเราขอเพิ่มวงเงินเป็น5ล้านได้ไหมคะถ้าเกิดเรามีผลชิ้นเนื้อร้ายก็ไม่ได้อีกค่ะวันนี้พี่ป๋องมาคุยเรื่องโครงการเรื่องโรคร้ายแรงเนี่ยค่ะเมื่อไหร่ที่เรามีชิ้นเนื้อร้ายตัวนี้เราสามารถที่จะรับวงเงินนะคะทุนที่เราเลือกไว้ได้ค่ะทุนตัวนี้เราเลือกได้ค่ะว่าจะรับ1ล้าน3ล้านหรือ5ล้านตามที่เราอยากต้องการทุนนั้นเลยนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่เรามีชิ้นเนื้อร้ายเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะเอามายื่นนะคะ <laughs> มดกันเรามายื่นนะคะว่าเราเป็นชิ้นเนื้อร้ายนี้แล้วนะคะก็รับเงินก้อนนี้ไปเลยค่ะเงินก้อนนี้เราเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะอาจจะไปหาหมอที่ทำให้เราหายเร็วขึ้นไปหาโรงพยาบาลดีๆเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกในช่วงที่เราทำงานไม่ได้เอาไปผ่อนบ้านผ่อนรถเงินเนี้ยก้อนเนี้ยค่ะทำได้ทุกอย่างเลย นะคะ แต่ถ้าวันเนี้ยเราบอกว่าเราไม่อยากทำโครงการนี้นะคะ เราไม่อยากทำโครงการนี้นะคะเรามีทางเลือกเช่นเดียวกันค่ะเรามี4ทางเลือกนะคะทางเลือกแรกนะคะก็คือ1เราไปยืมญาติค่ะ ญาติให้เรายืมไหมคะแสนสองแสนไปยืมเพื่อนที่รักของเราเลยค่ะ แสนสองแสนเขาให้ไหมคะหรือไปศาลสงเคราะห์ค่ะขอเงินนะคะแสนสองแสนเขาให้ไหมคะหรือเราจะทำประกัน นะคะวิธีง่ายที่สุดพี่ป๋องก็ว่าเป็นการทำประกันนะคะเพราะว่าเราใช้เงินน้อยแลกเงินก้อนใหญ่นะคะแบบประกันตรงนี้นะคะการคุ้มครองโรคร้ายแรงเนี่ยมีให้เลือกว่าจะรับเป็น1ปี ขอโทษค่ะ 5 ปี 10 ปี 15 ปี หรือ 20 ปี พี่เลือกแบบไหนคะ 20 ปี ทุนก็เหมือนกันค่ะ เราเลือกได้ค่ะ ตั้งแต่ 1 ล้านจนถึง 5 ล้านเลยค่ะ พี่เลือกแบบสูงสุด 5 ล้านนะคะ ได้ค่ะ นะแบบประกันตัวนี้ถ้าอายุอยู่ที่ 35 นะคะ 5 ล้านก็จะอยู่ประมาณ 50,000 บาทนะคะ เบี้ยเราจ่ายคงที่ค่ะ เราจ่าย 20 ปี สมมุติเราเกิดเป็นชิ้นเนื้อร้ายปีที่ 2 นะคะ โชคร้ายเป็นชิ้นเนื้อร้ายปีที่ 2 ในความโชคร้ายเราก็มีความโชคดีค่ะ ได้เงินก้อน 5 ล้านบาท ถามว่าถ้าเราป่วยแล้วเรามีเงินก้อน 5 ล้านบาท จะช่วยเราหายเร็วขึ้นไหมคะ สุขภาพจิตเราดีขึ้นไหมคะ ใช่ค่ะ สุขภาพจิตเราดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่เป็นอะไรเลย ครบสัญญาเราก็ได้ 5 ล้านค่ะ หรือแม้แต่ว่าเราชำระมาสัก 2 ปี เกิดเราเป็นลมจากไปนะคะ กระทันหัน ผู้รับผลประโยชน์ก็ได้ 5 ล้านค่ะ หรือเราเกิดอุบัติเหตุจากไปกระทันหัน เราก็ได้ทุน 5 ล้านบาทค่ะ ไม่ว่าจะออกช่องทางไหนนะคะ เราได้ผลประโยชน์หมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เผื่อเราจ่ายมาแล้ว 10 ปี เรามีความจำเป็นต้องใช้เงิน หรืออยากใช้เงินไปเที่ยว ก็ได้อีกค่ะ การคุ้มครองเราก็ยังคงเหมือนเดิม เห็นไหมคะ ว่าแบบประกันตัวนี้ครอบคลุมให้เรารู้สึกสบายใจครบด้านทุกด้านเลยค่ะ เท่ากับว่าเราล้อมรั้วบ้านเราไว้อย่างดีเลยค่ะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ พี่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี อันนี้หนูเห็นด้วยค่ะพี่ ถ้าเศรษฐกิจดีหนูคงไม่มาหาพี่ถูกไหม เพราะว่าพี่คงมีเงินมากพอที่จะรักษาโรคชิ้นเนื้อร้ายนี้ไว้ เศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้ค่ะ เรามีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในภาวะที่เราเกิดเป็นโรคร้ายแรง เราต้องเอาเงินเก็บเราทั้งหมดมารักษา ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการทำช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ เรายิ่งต้องทำโรคร้ายแรงมากกว่าเดิมขึ้นมาค่ะ เพราะเราเอาเงินก้อนน้อยแลกเงินก้อนใหญ่ ใช้เงิน 50,000 แลกเงิน 5 ล้าน วันนี้ถ้าพี่ทำโครงการนี้พี่เห็นด้วยกับหนูเนี่ย อยากจะปกป้อง อยากจะล้อมรั้วบ้านเนี่ย พี่จะมอบผลประโยชน์ตรงนี้ให้กับใครคะ ให้กับลูกนะคะ เดี๋ยวหนูขอบัตรประชาชนลูกค่ะ แล้ววันนี้พี่อะสุขภาพดีสูงสุดไหมคะ ตอนนี้สุขภาพดีไม่ได้เป็นโรคใช่ไหมคะ วันนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ ขอบัตรประชาชนพี่ด้วยค่ะ